กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดแนววางแผนนะฮะก็เป็นผลงานที่คุณภาพยอดเยี่ยมมากนะฮะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอ Top Up นะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะฮะไม่ว่าจะเกมอะไรใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดนะ Tower of God นะฮะ Genshin Impact รายเดือนนะฮะDragon Nest ฐานจิ๋ว Mortal Slug นะแล้วก็อีกหลายๆเกมนะ ใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดนะสนใจทักมาเลยที่เพจนะไม่ว่าจะเป็นแอด แฟนเพจหรือไลน์เนาะก็ตามนั้นเนาะหรือไปท่องเน็ต ก็ดูเว็บไซต์เราก็ได้ครับว่ามีโปรแพ็คอะไรบ้างน่าสนใจอะไรเงี้ยเนาะเนี่ยก็เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปแอปเนี่ย เกมนี้เปิดแต่เช้าเลยครับผมตื่นไม่ไหว ก็ดู กราฟิกไปก่อนนะ โอ้โหโหลดชั้นหนึ่งแล้วไม่พอครับโหลดชั้นที่2ครับผม เดี๋ยวดู CG ไปก่อนแล้วกันนะ ก็โหลดแป๊บเดียวไม่นานหรอกครับผม ดูภาพสวยมากคือมันจะเป็นแนววางแผนแบบตัวเล็กๆภาพสวยอ่ะแล้วมันจะมี cutscene ด้วยประมาณนั้นนะฮะ โถผมนึกว่ามันโหลดเสร็จแล้วเนอะ โถเข้ามาโหลดต่อ ก็ใช้เวลาสักครู่นะฮะแต่ถ้าเป็น Wi-Fi มือถือก็น่าจะ นานอยู่นะแต่ว่าถ้าเป็นสายเลนบ้านเราก็ ง่ายๆ สักครู่นะครับผม ไปดูกันว่าน่าสนใจมากเกมนี้ผมบอกเลย เสร็จแล้วนะครับผม เฮ้ย นาน เอาละ โหลดต่ออีก พระเจ้า เห็นไหมมันเขียนว่า6กว่า อันนี้ก็เป็นเรื่องราวตอนแรกนะครับผม กดข้ามไม่ได้เหรอ เฮ้ย กดข้ามไม่ได้ว่ะ ต้องกดจุ่มนะครับผม มาถึงเขาให้เลือกตัวละคร ใช่ไหม อ๋อนี่ เลือกได้นะ มีหลายคนด้วย อันนี้แหละเท่สุดแล้ว ก็ให้เราตั้งชื่อก่อนนะผม โอเคนะ นี่เท่เลย มาดูรูปแบบ gameplay กันดีกว่านะฮะ กดจุ่มไปเลยครับผม จะเป็นเรื่องราวนะอ่านไม่ออกครับมีแต่ภาษาญี่ปุ่น ต้องแปลเอานะครับผม โอ้โหเนื้อเรื่องยาว ใครจะดู cutscene ก็ได้ครับดูเนื้อเรื่องไป แต่นี้ต้องรีบเล่นเนาะ แนวแฟนตาซีวางแผนนะฮะ การรบ อันนี้จะเป็นประตูมิติเปล่า อย่าบอกนะมาถึงให้เปิดกระชา โอ้โหโดนดาบเสียบ กลางหน้าอกเลยฮะ เรียบร้อย โอ้โหกว่าจะได้เล่นนะเนี่ย มาแล้วครับผม นี่เลยนะฮะ ภาพสวยๆ เดี๋ยวมันจะตัด cutscene อย่างสวยนะฮะ ตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวรอมันสู้ก่อน เหมือนเกมวางแผน RPG อะ มีเรื่องราวต่างๆนะผมเนาะ เอาแล้วครับ มาได้ถึงการต่อสู้แล้วครับแม่งเหมือน Final Fantasy สมัยก่อนเลย จะเป็นรูปแบบพิกเซลแต่ว่า cutscene จะเป็นรูปแบบ CG นะครับผม เนี่ยมันก็จะสอนว่า เดินยังไงตียังไงครับผม นี่อันนี้ skill ธรรมดาก่อน เนี่ยดูนะ เนี่ยมันจะตัด cutscene เป็นภาพสวยๆแบบนี้เลยครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ทำภาพสวยๆแบบนี้ไปเลย <laughs> มันน่าจะมีปรับ ไม่ให้ดูได้ประมาณนี้แหละผมว่านะ มันยังโหลดอยู่ตั้ง6 จิกนะเนี่ยผมว่านะ มันเขียนว่า 6,000 เมก อันนี้เป็นตัวฮิวนะครับผม แม้มันยังโหลดอยู่นะมันกระตุกกระตุกเนี่ย แต่มันก็ให้เราเล่นนะครับเล่นไปด้วยแล้วก็มันก็โหลดอยู่เบื้องหลังด้วย เห็นไหม ที่มันกระตุกกระตุกอยู่เนี่ยมันโหลดอยู่นะครับผม นี่ตัด cutscene มันจะเสียเวลาตรงตัด cutscene นี่แหละนะแต่คนชอบบางคนก็ชอบนะ วางแผนแล้วมี cutscene สวยๆนะมี skill ท่าไม่ตายอะไรเงี้ย ก็น่าจะใช้พื้นที่เยอะนะผมว่า พอโหลดรอบแรกก็พันกว่าเนาะพันกว่าเมก รอบสองอีก เนี่ยโหลดเบื้องหลังนี่6,000 กว่าเมกะบิตนะ ราวๆ6 จิกได้นะ นี่มันก็สอนใช่ไหมทำนู่นทำนี่นะ ไม่ต้องดูหรอกครับผม ใช้หัวใจเล่นเอานะฮะเกม store นอกอย่างนี้ อันนี้มันก็ สอนให้ขยับที่หรือเปล่าวะไม่ใช่ skill ก็ยังใช้ไม่ได้ นี่ไงขยับแล้วใช้ skill ได้ตรงนี้ อ๋อเป็น skill เป็นแบบตารางไงแบบ ถ้าขยับมาปุ๊บใช้ skill มันจะโดน2ตัวนะฮะประมาณนั้น เสียงพากย์เนี่ยโอเคมากเลยครับแต่ว่า ปิดไว้ก่อนติดลิขสิทธิ์ เดี๋ยวถ้าโหลดเสร็จแล้วมันจะไม่กระตุกแล้วนะปล่อยให้มันโหลดไปท่าน เล่นเล่นไปก่อน เจอแล้วแม่ทัพโคตรเท่ กอไป ทำไมไม่มีปุ่ม skip ข้ามวะงง ก็งานดีอะครับผม ใครชอบแนวนี้ก็ไม่ควรพลาดนะฮะ แต่ไม่มีปุ่ม skip ข้ามแค่นั้นเองงง ปกติมันต้องมีอะเนาะ ต้องมานั่งให้กด อะไรให้ดูไม่รู้ สงสัยเขาจะโชว์เนื้อเรื่องครับผม กดไป นี่ก็เป็นฉากที่2ครับผม เจอนักรบอะไรหน้าหัวกะโหลกนะ ไม่ต้องสนใจหน้าตาใส่อย่างเดียว นะคุยตลอดเลย อีหยังวะ เอายังอ๋อเอาแล้วนี่วะ นี่ใช้ skill ไปเลยครับผม เอา ใส่ให้ยับ อันนี้ก็เดี่ยวๆเลยนะครับไม่มีใครมาช่วยนะผม โอ้มันโหลดนานมากนะ ฉากนี้ไม่มีอะไรครับง่ายๆ ยังเหลืออีก 2,000 กว่าเมกดู เห็นไหมผมบอกแล้วมันโหลดอยู่นะดูโอ้โห ไอ้เหี้ยเกมนี้เราๆกี่จิกวะเนี่ย6จิกใช่ไหมเนี่ย3จิกหรือ6จิกวะ บอกแล้วมันโหลดตลอดเวลาเนี่ย ไงขออภัยด้วยก็เอาไปเล่นกันแล้วกัน gameplay ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะมีหลายโหมดนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดนะฮะก็มาลองเล่นดูเป็นเกมที่ดีมากๆแล้วเกมสโตนออีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างดีเนาะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับฝากช่องผมด้วยแล้วก็ฝากร้านโอท็อปอัพด้วยนะร้านเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยแน่นอนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม